สวัสดีครับทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีล้างตู้เย็นประตูเดียวที่โดนน้ำท่วมครับแน่นอนนะครับจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปช่วยน้ำท่วมทางภาคเหนือมานะครับที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการล้างเครื่องซักผ้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงคิวของเครื่องอ่าตู้เย็นประตูเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับ ข้อสังเกตหรือข้อแนะนำเดียวกันก็คือห้ามเสียบปลั๊กนะครับห้ามเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับให้เราส่งเครื่องให้ถึงช่างก่อนนะครับห้ามเสียบใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวิธีการครับอ่าอย่างเช่นเครื่องที่เห็นในคลิปนี้นะครับเครื่องอันนี้ไม่ได้จมโคลนนะครับแต่โดนน้ำท่วมประมาณ อ่าเศษหนึ่งส่วนสามของตู้นะครับก็คือสูงจากพื้นขึ้นมาสักประมาณหนึ่งฟุตนะครับถึงสี่สิบเซนได้นะครับผมทีนี้การล้างก็จะง่ายครับก็คือให้เราล้างทั่วไปได้เลยนะครับอ่าโดยใช้เจ้าเครื่องฉีดน้ำกำลังสูงนะครับหรือปืนฉีดน้ำตัวนี้นะครับนะฮะฉีดอัดเข้าไปได้เลยนะครับถอดเจ้าตัวถาดรองน้ำออกมานะครับทีนี้เราก็มาถอดในส่วนของอ่า overload relay นะครับออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับแล้วก็เราต้องสังเกตด้วยว่าพวกระบบท่อต่างๆนะครับมีการหักงอมีน้ำยารั่วออกมาหรือไม่นะครับถ้าไม่มีก็เนี่ยอัดสามารถอัดฉีดไปได้เลย แต่พอดีเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้จมโคลนอะไรมากมายก็เลยทำความสะอาดไม่ไม่ต้องอ่า เรียกว่าไม่ต้องใช้เวลานานมากนะครับผมสามารถทำความสะอาดได้เลยนี่ฮะเอา overload relay ออกมานะครับฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดต่อสายต่างๆครับสามารถถอดออกมาได้เลยเนี่ยครับสังเกตวันนี้โดนน้ำอย่างเดียวนะครับก็ไม่ได้มีโคลนไม่ได้มีอะไรสามารถทำความสะอาดง่ายเลยทีเดียว นะครับแต่ทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นใดๆก็แล้วแต่นะครับควรอยู่ภายใต้การดูแลของช่างชำนาญการนะครับไม่ควรทำเองครับตอนนี้ไม่ควรทำเองนะครับควรส่งร้านดีที่สุดนะครับอ่าทีนี้ผมก็เอาน้ำฉีดพวกซ็อกเก็ตนะครับจุดต่อสายต่างๆนะครับผมพวกอ่าขั้วของคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ overload relay ต่างๆเช็คพวกท่อพวกอะไรแล้วนะครับที่ว่าไม่มีการหักไม่มีการรั่วของน้ำยา นะครับ เราก็ทำการฉีดล้างได้เลยนะครับแรงดันของตัวฉีดน้ำก็ควรปรับให้เหมาะสมนะครับถ้าแรงเกินไปก็ระวังอันตรายเวลาฉีดมือนะครับอย่างช่างของผมเนี่ยเขาปรับแล้วแล้วเขาก็ใส่ถุงมือช่วยด้วย นะครับต่อมาครับเอาอุปกรณ์ต่างๆครับมาฉีดด้วยน้ำยาไล่ความชื้นหล่อลื่นนะครับแล้วก็ล้างคอนแทคนะครับ ยี่ห้อก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม อ่าฉีดอัดแล้วก็เอาตัวโบเป่าลมครับหรือตัวเป่าลมเนี่ยเป่าให้แห้งครับ อ่า สามารถตากแดดได้ก็ดีครับตากแดดได้แต่โบเนี่ยเขาจะเป่าแล้วเขาจะแทรกซึมเข้าไปได้ดีกว่าเขาพยายามเป่าอัดให้แห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้นะครับในส่วนของจุดต่อสายเนี่ยผมเป่าแห้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับฉีดน้ำยาแล้วก็เลยประกอบเข้าไปแล้ว นะครับทีนี้ก็มาในส่วนของ overload relay นะครับในส่วนของคอมเพรสเซอร์ต่างๆจุดต่อต่างๆพยายามฉีดเช็ดให้แห้ง นะครับหรือช่างบางท่านเนี่ยเขาจะแกะแกะออกมาก่อนเลยนะครับแล้วเขาจะเรียงอุปกรณ์เอาไว้นะครับเขาจะลงน้ำยาเป่าแห้งแล้วเขาจะผึ่งลมหรือตากแดดเอาไว้แบบนี้แหละครับนะครับจนชัวร์ที่สุดเนี่ยเป็นวันๆเลยแล้วเขาก็ค่อยเอามาประกอบนะครับแต่อย่างเครื่องนี้อย่างที่แจ้งไว้แล้วว่าไม่หนักมากนะครับคือช่างก็สามารถทำให้จบภายในรวดเดียวเลยได้ นะครับซึ่งส่วนมากแล้วประตูตู้เย็นประตูเดียวเนี่ย จะกลับมาใช้งานได้นะครับส่วนมากทุกตัวเนี่ยไม่ว่าจะจมน้ำในรูปแบบไหนนะครับผมเจอแบบจมโคลนหนักๆเลยก็มีก็ฉีดโคลนออกจนหมดนะครับตามตามขั้นตอนที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ก็สามารถกลับมา ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับผมห่วงไปถึงจุดอื่นๆด้วยบางทีนะก็ส่งถึงมือช่างช่างก็จะทำตามแบบนี้แหละครับนะครับแต่ให้ช่างดูแลจะดีที่สุด นะครับทีนี้ผมก็จะประกอบ อุปกรณ์ต่างๆกลับเข้าไปแล้วนะครับประกบ นะครับหลังจากที่เราลงน้ำยาเป่าแห้งจนมั่นใจแล้วนะครับเนี่ยใส่กลับไปจุดต่อสายต่างๆใส่ใส่กลับไป เห็นไหมครับจัดเรียงอุปกรณ์ภายในให้เรียบร้อย นะครับตู้เย็นประตูเดียวค่อนข้างที่จะง่ายนะครับไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่มีจุดซ่อนเร้นอะไรมากนักในการให้เราทำความสะอาด นะครับ อ่า ก็ ประกอบอุปกรณ์ เก็บเข้าที่ เห็นไหมครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ดูแลภายในเครื่องครับแน่นอนน้ำท่วมก็อาจจะมีเข้าภายในภายในเครื่องบ้างก็ให้เราทำความสะอาดครับนะปกติได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นแฟบน้ำยาล้างจานใดๆก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับแล้วเครื่องก็จะ ถูกเสียบปลั๊กกลับมาทดสอบใช้งานได้ปกติดีอย่างที่แจ้งนะครับผมเท่านี้เราก็จะสามารถนำเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณการติดตามรับชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณครับ